ซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะคะ เมนูง่ายๆ แต่ถูกใจคนทั้งครอบครัวค่ะ จิจะใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆ กับพริกจินดาแดงเขียวนะคะเพื่อนๆ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบใช้เครื่องนี้นะคะ เล็กกระชับจับถนัดมือแล้วก็ปั่นละเอียดดีค่ะ สีสวยเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปผัดกัน ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นไว้ลงไปผัดนะคะ หอมดีแล้วใส่ซี่โครงหมูที่ทำความสะอาดไว้ลงไปผัดเลยนะคะ จิจะใส่น้ำล้างเครื่องปั่นลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เกลือค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความหอมด้วยตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ ปิดฝาอบไว้สัก 20 นาทีนะคะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดเลยนะคะ พริกค่ะ ได้แล้วค่ะ ตักใส่จานกันค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ของจีค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ